สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจก อ่าโปรไอออฟไลน์นะครับของอ่าไดโนเสาร์อะที่เป็นแบบ ไดโนเสาร์สีเขียวอะเออนั่นแหละให้ทุกคนกดไปใช้ให้มาเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์อ่า ส่งลิงก์ โอ บี บี กับลิงก์ตัวเกมไปในคอมเมนต์นะครับอ่า มาเลยดีกว่ามา ให้เรากดไปตรงที่เขียวๆครับพูดสลินผ่านเลยกดไปตรงที่สีเขียวครับอ่า เสร็จปุ๊บให้เรากด ดาวน์โหลดนะครับ อ่าอย่ารอดาวน์โหลดนะ อ่า ที่เรารอดาวน์โหลดให้เราเข้าอีกลิงก์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมเข้าอีกลิงก์หนึ่งนะ อ่าตอนนี้ผมเข้ามาลิงก์ โอ บี บี แล้วนะครับให้เรากดไปฉันไม่ใช่อะไรอัตโนมัติอะไรเนี่ยแล้วก็กดคลิกที่เพื่อดำเนินการนะ อ่าเดี๋ยวเลือกบัญชีก่อนนะ คุยเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นอีกอ่ะกูขี้เกียจโหลดอ้าวผมมาตามมาเลยกูขี้เกียจโหลดนะครับเพราะมันรอนานชิบหายเลยอ่ะไอเรากดไปที่ไฟล์นะอ่ะ โหยเหี้ย อ่าไปไฟล์แล้วเราก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับอ่า อ่าแล้วไงต่อก็หาไฟล์ที่กูเอ้ยเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับอ่าสองไฟล์นั้นอ่าเอาไฟล์เดียวก่อนก็ได้นะครับ อันไหนวะอันนี้นะครับอันที่เราดาวน์โหลดมา A R K E V สาม now mod ไอเมนูอะไรเนี่ยครับอ่าให้เรากดไปหนึ่งครั้งไม่ต้องกดค้างกดติดตั้ง อ่าพอเรากดติดตั้งเสร็จให้เราเข้าเกมหนึ่งครั้งแล้วก็กดออกอ่า แล้วเราก็จะมาแล้วเราก็จะหาไอ้ไฟล์ โอ บี บี ที่เราดาวน์โหลดมานะครับอ่าไอ้ ไฟล์ไหนวะเดี๋ยวผมไปหาไฟล์ก่อนไอ้อันที่ชื่อไฟล์แบบนี้ครับไอ้ com จุด อ่า com จุด a r c a d e จุดอะไรนี่แหละแล้วก็ zip นะครับให้ทุกคนหาไฟล์มานะให้ทุกคนหาไฟล์นะ พอทุกคนหาได้อะให้ทุกคนกดแบบ จะอธิบายไงวะอ่ะ อันนี้อันนี้ตัวอย่างอ่ะตัวอย่างมันจะทำเหมือนกันทำเหมือนกันอ่ะอันนี้เพราะผมไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยอันนี้หาไฟล์ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมที่ไอ้ไฟล์ที่เพิ่งเราโหลดมาไอ้ไอ้อันนั้นแหละ ที่เราดาวน์โหลด โอ บี บี อ่ะอันนี้ของ โอ บี บี ให้เรากดไปหนึ่งครั้งอ่ะ อ่ะไว้สัตว์ชิบหายแล้ว เออเออแบบนี้อ่าพอพอเรากดใช่ไหมมันจะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดไปที่แยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับอ่าถ้าเรากดแยกไฟล์ไปไว้ที่นี่ปุ๊บนี่แล้วเราก็รอแบบนี้เลยพอได้เสร็จมันจะขึ้นแบบมันจะขึ้นแบบอ่าแบบนี้นะทุกคนหาไฟล์นะมันจะเป็นแบบ อ่า ไฟล์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่าแปะเดี๋ยวผมขึ้นรูปของชื่อไฟล์ให้นะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้เลยแต่มันจะมันชื่ออะไรบางอย่างนี่แหละมันจะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดเข้าไปอ่ะแล้วมันก็จะมีไอ ไอพวกเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีสองอันนี้อยู่ ถ้าทุกคนไม่อยากกดเข้าไปทุกคนก็แค่กดเออมันจะมีไฟล์อ่าอันนี้ M มันจะมีไฟล์คล้ายๆแบบอันนี้อยู่คล้ายๆกันเลย เดี๋ยววะ นี่ อ่ามันจะขึ้นไฟล์แบบนี้ใช่ไหมให้ทุกคนอ่ะ ตัวอย่างตัวอย่างนะตัวอย่างตอนที่เรากดเข้าไฟล์ไปอ่าแล้วเราก็กด กดค้างปุ๊บอ่าแล้วก็คัดลอกแล้วลบอ่าแล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งครั้ง Android เอ้ย Android เออถูกแล้ว แล้วก็ไปที่ โอ บี บี แล้วก็หาเกม Ark ที่เราเพิ่งติดตั้งมาสมมติตัวอย่างนะนี่เกม Ark ผมอ่าแล้วทุกคนก็กดที่เป็นรูปไอ้ไอ้รูปไอ้อะไรวะรูปข้างล่างอ่ะสีเขียวแล้วกดปุ๊บมันจะวางเสร็จแค่นั้นเราก็เล่นเกมได้ตามปกติเลย โอเคไปละบิด